คือถ้ารู้ว่าเราป่วยอย่างเนี้ย ก็ตอนนั้นนะปุ้ม
สวัสดีค่ะ
ปุ้มก็ไป อ่าก่อนที่ก่อนที่จะพอรู้ว่าตัวเองป่วยอ่ะมันก็นอนไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่หลับเครียดไปหมดคิดไปหมดปุ้มกลัวตายปุ้มก็แบบว่าเหมือนกับว่าเราเอ่อ
ค่ะ
วิตกกังวลน่ะคือ เอ้ยอยู่ๆเราเป็นได้ยังไงอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็แบบว่าไอ้ชีวิตของเราเนี่ยจริงๆก็ล้มเหลวชีวิตคู่แยกกันกับสามีแล้วพอลูกเราลูกเราก็อยู่กับปู่กับย่าในตอนนั้นน่ะแล้วเราคิดว่าเราจะตายแล้วเหรอเนี่ยแล้วลูกเราก็ยังเล็กอยู่เลยตอนนั้นก็ก็ไม่เล็กเท่าไหร่แต่ว่าก็มีความรู้สึกหลายปีละมาตอนเป็นมะเร็งครั้งแรกนี่พูดเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะแต่ตอนค่ะก็เลยเราก็แบบว่าวิตกกังวลไปทุกอย่างเลยอ่ะกินไม่ได้นอนไม่หลับผอมซีดโทรมมันจะตายก่อนที่จะได้รักษาตอนนั้นแล้วพอนี้ปุ้มก็กลัวการรักษาด้วย
อืม หลายปีแล้วเหรอฮะ โอ้
กลัวว่าถ้าเราไปโดน
คีโมงคีโมจะไปกันใหญ่
อ่าเราฟังอ่ะมันเหมือนมันมันไม่อ่าไม่ได้เลยชีวิต
ใช่ใช่ฟัง เคยฟังเขาเล่ามาดูไม่ดี
ใช่ค่ะตอนนั้นปุ้มก็เลยหนีหนีศิริราชไปไปหนีการรักษาด้วยเพราะปุ้มไม่เอาปุ้มจะไปแพทย์ทางเลือก
อุ้ยตาย อุ้ยตาย
ค่ะมีการรู้สึกว่าอยากจะไปแบบว่าเรากลัวคีโม ทีนี้เราก็กินแต่ผักไงเหมือนกับดูแลสุขภาพแล้วก็ไปที่ตลาด ก็ไปซื้อผัก
อืม
แต่ก่อนที่จะได้พบพระเจ้าแล้วก็รู้เรื่องราวของพระเจ้าจากแม่ค้าผักเนี่ย
แม่ค้าผัก
ใช่ไหมครับผัก
แม่ค้าผักเพราะว่าปุ้มต้องซื้อผักกินไงแต่
ก็เลยเขาคุยให้ฟังเหรอ
เขาเป็นมะเร็งก็เลยต้องซื้อผักกินใช่ไหม
อ่าตอนแรกไปเราไปเรียนรู้เรื่องการดูแลสุขภาพใช่ไหม
แต่ตอนนั้นยังตอนนั้นไม่เชื่อตอนนั้นยังไม่เป็น
ตอนนั้นยังไม่
ยังไม่
ผู้เชื่อ
เชื่อ
เจอ
แล้วพอรู้เนี่ยนอนกินไม่ได้นอนไม่หลับ
แล้วแล้วแม่แม่แม่ค้าแม่ค้าแม่ค้าเป็นคนคุย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวตัวก่อนนั้นปุ้มก็จะต้องไปทำบุญในเรื่องของตอนที่เรายังอยู่ในความเชื่อเดิมก่อน
อ่าฮะ
เราก็คิดว่าเป็นเวรเป็นกรรมทำไมมันถึงเป็นโรคนี้ปุ้มคิดเลยอ่ะเป็นเวรเป็นกรรมกับแม่ก็พากันไปตามวัดวาอาราม
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไป ไป ทำบุญนะคะเหมือนเรามีต้องไปเจ้ากรรมนายเวรเป็นเหมือนที่ความเชื่อเดิมอ่ะปุ้มมีความรู้สึกว่าอย่างนั้นว่ามันเป็นเวรกรรมของเราเนาะที่เราต้องเป็นโรคนี้คิดอย่างนั้น
อ่าฮะ
ก็เลย ก็เลยเอ่อ ไปทำบุญแล้วก็จะไปบวชชี ทีนี้พอไปที่วัดเนี่ย เราก็เหมือนกับหมดเรี่ยวหมดแรงเราแล้วอ่ะ เรา เหมือนต้องไปนั่งอีกเนาะไปบอกว่าเขาให้นั่งสามวันเจ็ดวันนะถึงจะได้รับการแบบจะบวชให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นเราก็แบบว่า เราหมดแรงเรี่ยวหมดแรงพูดเลยบอกแม่ว่าแม่ไม่เอาแล้ว เรากลับเถอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม กลายเหมือนไปทรมานอีก
ใช่ค่ะแล้วก็มีว่าถ้ามีวันหนึ่งไปซื้อผักที่ตลาด
ทรมานร่างกายเข้าไปอีก เออ
แม่ค้าผักก็บอกว่า เราก็คุยกันอะว่าเออเราต้องซื้อผักกินอ่ามีความรู้สึกว่าเราอยากดูแลสุขภาพคือในตอนนั้นคิดคิดแค่นั้น
ต้องกินผักแล้วเราต้องกินผัก เราจะกินผัก อืม
ค่ะก็เลยแม่ค้าผักก็บอกว่าเป็นอย่างเงี้ยต้องไปหาพระเจ้า เราก็เลยคิดเลยแม่ค้านี่ผิดปกติแล้วคือ
ป่วยมันก็ต้องไปหาหมอจริงไหมคะ
ทำไมต้องไปหาพระเจ้า
ใช่ไปหาพระเจ้ามันจะหายเหรอป่วยเราเป็นโรคอ่ะเราไม่สบายเราก็ต้องไปหาหมอสิ
เออเออ
ก็ไป ก็เขาก็บอกว่าไปหาพระเจ้าพระเจ้าช่วยได้ ไม่รู้เรื่องอะไรก็ตอนหลังไปตลาดเนี่ยหลบเขาเพราะเขาจะเรียก ก็ไปทางนี้แม่ค้าอยู่ร้านทางนี้
แม่ค้าจะเรียกก็เลยหลบแม่ค้า
ได้ไปทางนี้เลย
ไม่ซื้อคนนั้นละ
ไม่ซื้อแล้วเพราะเดี๋ยวเขาพูดเรื่องพระเจ้าเราไม่เข้าใจเราไม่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 เก็ตเลยไม่รู้อะไรก็ไปทางนี้เลยแล้วไปซื้อร้านไปร้านอื่นหลบเขา
เออ
มีอยู่วันหนึ่งค่ะพุ่งไปออกกำลังกายที่สนามกีฬา
อืม
ตอนนั้นน่ะมันเหมือนว่าเราอ่ะจะพยายามทำให้ได้เหมือนกับที่หมอแพทย์ทางเลือกคุณต้องออกกำลังกายนะคุณต้องกินผักดูแลตัวเองแบบนี้แบบนี้
อืมอืม อืม
สมองเราก็สั่งการว่าเราเนี่ยจะทำตามให้ได้ทุกอย่างเลย ใจเนี่ยมันไม่ได้หรอกข้างในเนี่ยมันเหมือนมีความว่าถ้าทำอย่างนี้ฉันฉันดีเหรอฉันจะหายเหรอฉันจะทำ
อืมอืม
แต่พอไปออกกำลังกายค่ะพุ่มเป็นลมพุ่มเป็นลม
เป็นลม เรี่ยวแรงไม่มี
หายใจไม่ได้แล้วเหมือนแบบมันจะสิ้นแล้ว <laughs> ไปแต่ตอนนั้นนะคือว่าเราเราผอมมากอ่ะอ่าเหนื่อย
อืม อืมอืม
เป็นพี่นุ้ก็เลยนึกถึงว่า พระเจ้าถ้าถ้ามีนะก็บอกก็ขอให้หายอาการนี้ด้วยสิอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บอกแค่นั้นพูดแค่นั้นสักพักไม่ไม่ไม่นานอ่ะผู้มีแรงขึ้นมาผู้มานั่งขึ้นมาผู้ลุกขึ้นมานั่ง
อืม
ไม่มีใครช่วย
ไม่มีคุณพี
อืม
อยู่กับพื้นไปอย่างนั้นอ่ะแล้วปุ้มมาเหมือนกับรวยลินแล้วอ่ะตายอ่ะ
อืม
ปุ้มพูดว่าพระเจ้าถ้ามีนะให้มีแรง
ให้ให้มีแรงขึ้นมาอืม
ค่ะแล้วปุ้มก็ ลุกขึ้นมานั่ง
เออ
นั่งคิดว่าเฮ้ยเราไปวัดน่ะ เราไปทุกอย่างเลยที่เราเป็นความเชื่อเดิมเนาะเราก็เหมือนว่าเราไม่เห็นดีเลย
ไม่เห็นดีเลย ไม่เห็นดีขึ้นมาเลยเออ
เราก็ยังนอนไม่หลับยานอนหลับเม็ดหนึ่งสองเม็ดสามเม็ดเอาเราไม่อยู่อะแม่ก็พาเดินจงกรมอะเดินอะให้แบบว่าก็ค่ะเราก็ไม่เราก็ไม่ได้เอาก็คือตอนนี้เราก็ยังเครียดอยู่เอ้ยเขาพูดอย่างนั้นน่ะ เขาคงจะหวังดีกับเรานะ
อืม
เราต้องไปดูแลที่โบสถ์เนี่ย
อืม
ค่ะจากนั้นพอวันรุ่งขึ้นปุ๊บก็ไปโบสถ์
เออเหรอแล้วไปโบสถ์ไหนอะทำไมรู้อะ
ค่ะ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเพียงแต่ว่าอ่าปุ้มปุ้มเคยรู้ว่าที่ที่สุราษฎร์ปุ้มเชื่อมาจากสุราษฎร์ ที่นั่นน่ะ อ่าบอกเรียกรถไปเขาบอกว่าไปโบสถ์เขารู้
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต่างจังหวัดเขาจะรู้ว่าถ้าไปโบสถ์เงี้ย
เออ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ ทีนี้พอไปอ่ะ พอไปใช่ไหมคะ
โอ้ยฉุน pork chop ฉุน pork chop ฉุน pork chop โอ้ยพ็อกช็อป
กำลัง เล่าเรื่องพระเจ้ากันมันอัศจรรย์มากเลย
เออ
คือ บอกว่าเขาบอกว่าจะไปโบสถ์ไหนล่ะ
เออ
ผมบอกว่า มีกี่โบสถ์ล่ะ <laughs> ถามรถถามรถไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเรื่องพระเจ้าเลย
เราก็ไม่รู้นะเราก็ไม่รู้นะเออเออ
เขาบอกว่าตรงนี้มีที่หนึ่งตรงนี้มีที่หนึ่งบอกว่าจอดจอดตรงนี้อะค่ะจอดตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปเอง
เออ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  เออ
ปุ้มก็เดินเข้าไปในซอยเล็กๆที่อยู่ตรงจังหวัดที่สุราษฎร์อะเดินเข้าไปก็ไปเจอ
เออ
เขาเขียนว่าคริสตจักรพระไทยกรุณาเป็นบ้านเช่าเองค่ะเป็นเหมือนไม่ได้เป็นสร้างโบสถ์ใหญ่อะไรนะ
เป็นบ้าน
เป็นบ้านเปิดบ้านเช่าบ้านไปทำโบสถ์
เออ
เข้าไปมีสมาชิกประมาณ ไม่ถึงสามสิบ
แต่ก็มีคนอยู่
แต่ตอนนี้ห้าหกร้อยแล้วเขาไปสร้างโบสถ์ใหญ่
เออ
ทีนี้ปุ้มก็เข้าไปแล้วปุ้มก็มองเขาว่า ทำไมเราถึงมีแต่ ทำไมเขาล่าเริงกันเขาร้องเพลงนมัสการหน้าตาสดใส
เออดูหน้าตาสดใสเออ
แต่เราเนี่ยทุกข์
เออเออ
แบบโคตรทุกข์เลย
เออ
เหมือนหมดเรี่ยวหมดแรง เงินที่รักษาหมดไปกับแพทย์ทางเลือกก็หมดไปแล้วเราเราไม่ใช่คนมีเงินเราก็แบบทุ่มสุดตัวในการรักษาตัว
เออเออเออ อ๋อแพทย์แทนโลกก็ไปแล้วเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะทีนี้พอ
ที่สุราษฎร์เหรอ
ค่ะตอนนั้นป่วยจากสุราษฎร์แต่ว่าปุ้มมาเข้าหมอแพทย์ทางเลือกที่เนี่ยแต่เราไปเข้าคอร์สที่กาญจนบุรีคุณหมออาลีวชิรมโนน่าจะเสียไปแล้ว
เออ อืม
เพราะตอนนั้นคุณหมอก็แก่แล้ว พอปุ้มไปที่โบสถ์ มันเกิดความอัศจรรย์อะ โอ้ มันเหมือนว่า
ค่ะ
ที่โบสถ์อะเขาร่าเริงกันจังเลยเขาร้องเพลง
เออเป็นอะไรนะทำไมร่าเริงมากเออ
ค่ะเขาร้องเพลงเขาเฮฮากัน
เออ เออเออ
แบบว่านมัสการ ได้ค่ะพูดไปทานไปได้ใช่ไหมคะ
อ๋อเขาไม่ได้ห้ามเขาไม่ได้ห้าม
<laughs>
<laughs>
ทีนี้พอไปอ่ะ ปุ้มก็ไปนั่ง
เออ
นั่งนั่งแบบว่านั่ง
พี่พีอ่ะพี่พีอ่ะ
เศร้าๆเหงาๆอ่ะ นั่งเศร้าๆเหงาๆเนี่ยเขาก็มานั่งคุยด้วยในโบสถ์อ่ะเขาบอกว่าเป็นอะไรมาเหรอ
อืม อืม
ก็บอกว่าป่วยครับเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เครียดนอนไม่หลับ
อืม
สภาพตัวเองก็เหมือนซากศพในตอนนั้นนะเขาบอกที่เขามองปุ้มกันนะทีนี้ปุ้มก็นั่งฟัง เขาก็นมัสการกันปุ้มก็บอกว่าทำไมที่เนี่ยเขามีความสุขกันจังทำไมเขาร้องเพลงเขาหัวเราะอะไรเงี้ย
อืม ให้น้องก่อนไหมให้คนนั้นเข้ามาให้คนนั้นเขาก่อนไหม
ร้อนร้อนเอาไหม
เอาเอาก่อนเอาเอาก่อน
มาผมเอาก่อนก็ได้ครับผมอ่ะพี่พี่ติ๊กยังไม่
อ่ะ
เออ
คุย
เอาใช่ไหม
ถ้าว่าคุณทีจะต้อง
คุยก่อนคุยก่อน
คุยก่อนคุย
ทานไงคุณทีเขาบอกเขาต้องทานปุ้มก็ต้องทาน
คุยก่อนเออเออใช่ใช่เออ อ่ะน้องน้องไม่ได้ทานเลย
อืมอืม คุณชอบเล่าทั้งเรื่องของพระเจ้าเนี่ย
เอาเล่าเลยเล่าพี่ชอบฟัง
อืม อืม
พี่ก็ชอบฟังผมก็
พอปุ้มไป
เออชอบฟังเป็นคนชอบฟัง
ชอบฟัง
อืมพอปุ้มไปนั่งปุ๊บใช่ไหมนั่งเศร้าๆเหงาๆใช่ไหมก็มีคนมาคุยด้วย
อืม
ก็บอกเขาว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ นี่เขาก็นมัสการกัน ค่ะ
อืม
แต่ก่อนที่จะนมัสการนั้นน่ะ ที่เนี่ยเขาจะมีทำบัตรพระคำอ่ะเหมือนกับแบบว่า
ยังไงฮะบัตรประคำ
เขาเขาเขียนแบบพระคัมภีร์ไงคะคือจะบอกว่าเขาก็มีข้อนั้นข้อนี้แล้วแต่คุณจะเขาจะตั้งไว้อย่างนี้อ้าว
อืมอืมเออ เออ เออเออเออ ให้คนนู้นให้คนนู้น
อืม เขาก็ตั้งไว้นี่ปุ้มก็คิดในใจว่าตอนนี้งงไปหมดแล้วชีวิตเนี่ยคือเสียเงินไปกับแพทย์ทางเลือกจนหมดแล้วเราก็เป็นลมเป็นแล้งไป
ทานทานแต่รอรอ
ไม่เห็นจะหายเลยไม่เห็นจะหายเลย
เออ
เขาก็เจ็บเขาบอกว่าจับบัตรพระคำกันอืมปุ้มก็ในใจบอกนึกในใจอ่ะ
จับแบบถ้าคำเหมือนจับเซียมซีอ่ะ
เมื่อเขาเขาเขียนไว้ค่ะคุณทีที่นั่นเขาจะมีเหมือนว่าพระคำข้อนั้นข้อนี้แล้วเขาก็ใส่ในกล่องไว้แล้วก็เขาเหมือนว่าให้เราเนี่ย
อืมอืม
<coughs> ใครหยิบได้มาอ่าน
ได้ไปหยิบมาอ่าน
เดี๋ยวได้มาอ่าน
อ่าแล้วแต่จะ
เออ
อ๋อ
หยิบได้แล้วแต่จะหยิบได้
หยิบมาอ่านเออทีนี้ปุ้มก็บอกว่า
เออก็ดีนะ
พูดว่า นึกในใจอ่ะโหเราจะไปทางไหนเนี่ยไม่รู้จะไปทางไหนแล้วคือไปทางแพทย์ทางเลือกก็เป็นลมแล้วไปทางแพทย์ปัจจุบันเราก็กลัวแล้วเราก็กลัว
อืมอืม อืม
อุ้มก็เลยไป ไปหยิบมาอันนึง
อ่า
ได้บทสดุดีบทที่สามสิบเจ็ดข้อห้าเออรอนเธอต้องมานั่งฟังฉันเธอก็ไม่ได้ฟังละเอียดกับฉัน
จำได้จำได้ ฟังฟังฟัง
ค่ะ ได้บทที่สดุดีบทที่สามสิบเจ็ดข้อห้า
อืม
จงมอบทางของท่านไว้กับพระเจ้าวางใจในพระองค์แล้วพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จ
อืม เออว่ะ
โอ้นึกในใจเราพูดคำว่าทางอ่ะเราพูดคำว่าทางอ่ะในใจอ่ะ
ตรงเป๊ะเลย ตรงตรงเลยอะตรงเลยอะตรงใจที่เราคิดไว้อะ
อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ใช่ใช่หนูตื่นเต้น
แต่เรื่องอะไรไม่รู้แต่มันตรงที่เราคิดไว้
เออเพราะว่าเราบอกว่าไม่รู้จะไปทางไหนแล้วคิดในใจอ่ะไม่รู้ไปทางไหนแล้วแพทย์ทางเลือกก็เป็นลมแพทย์ปัจจุบันก็กลัวกลัวการรักษา
อืม
จงมอบทางของท่านไว้กับพระเจ้าอย่างเงี้ยเราก็พระเจ้าเป็นใครวะก็ <laughs> เราก็อ่านั่งนมัสการค่ะนั่งนมัสการก็
ก็อ่าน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  อ๋อไอ้บทนี้เขาเรียกบทนมัสการเหรอคุณพี่ไอ้บทที่มันเนี้ยเขาเรียกบทนมัสการขอบคุณค่ะผู้ตายบริการดี
ไม่เออไม่ หมายถึงว่านมัสการคือร้องเพลง
นมัสการเหมือนกับร้องเพลงร้อง
ร้อง
คือคือเขาก็
เพลง
เพลง
จะมีแบบว่าเล่นดนตรีแล้วก็เทศนา
เออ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 
เราก็อยู่จนจบอยู่จนจบ เราก็อยู่จนจบเลย พออยู่จนจบ
อร่อยอร่อย
อร่อยจริงอร่อยจริง
อร่อยค่ะ ตะโกน
อร่อยเนาะ อร่อยมาก
อร่อยค่ะ
มีความสุขเดี๋ยวเล่าต่อต่อ พอ
สวัสดีค่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำพิธีมอบนั้น
เดี๋ยวฟังก่อนเดี๋ยวฟังก่อน
พอหนู
อ่ะ
พอพอเขา
ได้ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวพาเที่ยว
เขาเสร็จพิธีการใช่ไหมจบแล้วใช่ไหม หนูก็
แอนทำ
ไปอาจารย์ก็บอกว่าคุณปุ้ม
อ่ามี
ที่เนี่ย
มีซาลาเปาด้วย
พระเจ้าไม่รับแล้วนะ
เอาทำไมอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าหมายถึงทุกคนน่ะที่เห็นอยู่น่ะ
เดี๋ยวเราเปิดซาลาเปา
พระเจ้าไม่เอหมอไม่รับแล้วแต่พระเจ้าอะรับคือแต่ละคนเนี่ย
อืม อ๋อที่เห็นเนี่ยเขาป่วยทั้งนั้นเลยเหรอ
เออ
เอา
เชิญเลย
เยอะแยะเลย
ขอบคุณพระเจ้ามันเป็นความอัศจรรย์ไหม
เยอะแยะเลย
ที่
วันนั้นเจอที่ฮาโลวีน
ที่มีสองโบสถ์อะที่หนูบอกว่าหนูจะลงไปทางนี้หนูคิดในใจอะหนูบอกว่าหนูไปทางนี้ จริงๆมีอีกโบสถ์หนึ่งอยู่ตรงนี้แต่ว่าหนูเดินไปทางนี้
คนป่วยเต็มเลย
ใช่ที่นั่นมีแต่คนป่วย มีทั้งไต ระยะสุดท้าย
โอ้ตายแล้ว
มีทั้งตัดม้าม
มานั่งฟังคุณปุ๊กอยู่คุณมานั่งนี่ก็ได้
ใช่คุณพีผู้ใหญ่คุณพีฟังมากมันอัศจรรย์เลย
อ่าไม่ไม่ไม่อะไร คุณอรุณนั่งก่อน
คุณหนูนั่งก่อนดีใจที่ได้เจอ
ก็ เออ พอ
มีของมามอบ
พอ พอ
ใช่ใช่
พอจบรายการน่ะนั่นแหละก็บอกว่าหมอไม่รับแล้วแต่ที่เนี่ยพระเจ้ารับ
เออ
หนูดีใจหนูแบบว่าโหใจนี่เต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
อืม
เขาก็นำรับเชื่อทีเนี้ย
อ่า
นำรับเชื่อหนูก็ร้องไห้ น้ำตานี่ก็ไหลซึกซักไปหมดเลยคือมีความรู้สึกว่าปลื้มปิติอะค่ะ
อืม อืม
เหมือนกับว่าโอ้ยมัน
มาเจอมาเจอเดินอืม
มันใช่ ค่ะมันใช่กับเราเลยเนาะเราเดินมาทางนี้แล้วก็โบสถ์เนี้ยมีแต่คนป่วยพอเรารู้ว่าเราเห็นเขาเต้นโลดกันอะเราดีใจเราว่าเออเรารู้สึกว่าทำไมเราเศร้าจังวะชีวิตนี้มันเรามีเราคนเดียวหรือไงเนี่ยที่เป็นเศร้า
ที่ไหนได้เต็มเลย
ที่ไหนได้ทั้งนั้นเลยอะที่นั่งอยู่นั่นอะ เป็นป่วยหมดเลยแต่ว่าหมอไม่รับเลยคือแบบบางคนก็ไตแล้วฟอกไตมากันแล้วหรือไม่ก็ตัดม้ามอะไรมาที่หนูรู้จักนะ
อืม
ก็ดีใจก็รับเชื่อค่ะจากนั้นหนูก็ไปโบสถ์
วิธีรับเชื่อทำไงอ่ะ
เขาก็เนี่ยคุณพีทำเป็น
ง่ายๆครับ
อ่า
แค่อธิษฐาน
แค่เรากลับใจเนี่ยเขาให้ยกมือ
ว่าเราเป็นคนบาป ว่าเราเป็นคนบาปแล้วเราช่วยตัวเองไม่ได้ขอให้พระเจ้า
ให้เราเป็นคนบาป อ่า
อ๋อ
เข้ามาในชีวิตเราแค่นี้เขานี่เองง่ายๆอ่า
อ๋อก็เลยรับเชื่ออ๋อเข้าใจนี่ตอนนี้เขารับเชื่อเลย
อ่าหนูรับ
อ่า
เพราะเขาเพราะเขาแย่อยู่แล้ว
เชื่อเลย เพราะหนูคิดว่าหนูเนี่ยเป็นเวรเป็นกรรมอยู่แล้วที่หนูเป็นมะเร็งเนี่ย พอรับเชื่อตบเนี่ยหนูก็เลยนึกถึงว่าหนูเคยเห็นหนูไปอยู่ต่างจังหวัดบ้านนอก พระเยซูไถ่บาปบนต้นไม้น่ะหนูเข้าใจเลยว่าโอ้พระเจ้ามายกบาปยกเวรให้กรรมยกกรรมให้เรานะ
เออ อืม อืม
เราเราเรามาถูกทางแล้ว
อืม
จากนั้นหนูก็ไปโบสถ์
เอากระดาษไหมลูกกระดาษไหม อ่ากระดาษมา
ไปโบสถ์ก็ พอไปโบสถ์ก็ก็ดีขึ้นเพราะว่า
ก่อนไหมครับ
ถือไว้ได้นะ
อ่าแล้วรักษาด้วยอะไรคุณรักษาด้วยอะไร
เหรอไง หิว
รักษาด้วยอะไร
รักษาด้วยอะไร อ่า จิตใจเราสบายขึ้น
เออ
พระคัมภีร์เล่มนั้นช่วยหนู
เออ
คือพระคัมภีร์เนี่ยค่ะของพระเจ้าเนี่ยพระคำอ่ะเราก็อ่านเนาะ ตอนแรกอ่ะหนูอ่าน มันมีปฐมกาลเอ๊ะมีสัญญาใหม่
แล้วอ่านนะมันมีสมาธิมันมีสมาธิตอนอ่านมันต้องมีสมาธิในการอ่าน
สัญญาเดิม มีสมาธิค่ะแต่ว่า
ต้อง
เราแบบว่า เราก็อ่านคำพูดเจอว่าพระเยซูรักษาโรคได้ ในพระคัมภีร์อ่ะพระเยซูรักษาโรคได้
อืม อืม
พระเยซูรักษาโรคเลยค่ะ
โอ้
ในพระคัมภีร์มีบอก
เพราะว่าเขานอนเฝ้าแม่ที่เป็นโควิดอยู่จะกล้า
ว่าพระองค์ทำอย่างนี้อย่างนี้เราก็อุ้ยพระเจ้าองค์นี้รักษาโรคได้
อืม
เราเป็นโรคใช่ไหมเราก็ดีใจว่าเออพระเยซูรักษาโรคได้อ่ะ
อืมอืม อืม
เราก็ อุ้ยพระเยซูรักษาโรคได้อ่านในพระคัมภีร์เราแล้วก็พระองค์ตายตายแล้วก็ฟื้น ดีจังเลยนึกในใจเนาะว่าพระองค์ไม่ได้ตายนะในในใจในตอนนั้นคิดไปเลยอาจารย์บอกว่านั่นน่ะพระวิญญาณนำให้คุณแบบคือเราก็คิดว่าพระองค์เนี่ยเสด็จขึ้นไปบนฟ้าไปแล้วแต่สัญญาว่าจะกลับมาพระองค์ต้องเห็นเรารักษาเราได้
อืม
กำลังใจหนูมาแบบเต็มเปี่ยมหนูก็
อืม
อาจารย์อธิษฐานเผื่อ พี่น้องในคริสเตียนก็มาหนุนใจหนูเดินกลับเข้ารักษาแบบปัจจุบัน หนูหนูกลับไปหนูหนูคิดว่าเฮ้ยไอ้ที่เราเสียเงินซื้อยาเยอะๆอาหารเสริมอะไรดูแลตัวเองเนี่ย เราพยายามทำแต่ใจเรามันไม่ได้
ใจมันไม่ได้ไป
แค่เดี๋ยวพอเราใจนิ่งกับพระเจ้าอ่ะ แล้วมันมีความอัศจรรย์หลายๆอย่างอ่ะมันมีความรู้สึกว่า เหมือนเราได้รับ พลังบางอย่างอ่ะเหมือนมีความรู้สึกเอ่อเดินกลับเข้าการรักษาพอการรักษาเนี่ยหนูหนูคิดเลยนะหนูตัดสินใจในตอนนั้นหนูโดดเข้าไปในพระคัมภีร์หนูคิดในในในความรู้สึกก็คือที่ที่ที่บอกว่าความเชื่อของเราอ่ะ
อืมอืม
อ่านไปในเปโตรบอกว่าเจ้าช่างมีความเชื่อน้อยอ่ะเดินไปแล้วจะจมน้ำอ่ะพระเยซูบอกว่าเดินมาสิอย่างเงี้ยเรานึกในใจเลย ถ้าเราไปเจอแม่น้ำสายหนึ่งเนี้ยเราเราว่ายไม่เป็นนะโดดฉันจะโดดฉันจะเอาอันนี้ฉันจะเชื่ออันนี้เพราะว่า
อืม
ไปมาทำมาหลายอย่างแล้วเราก็เหมือนกุ้มกังวลเหมือนเดิม
อืม
พอเราก็ติดตามพระเจ้าแล้วก็กลับมารักษา หนูคิดเอาตัวของหนูเนี่ยเข้าไปในพระคัมภีร์ว่าหนูกำลังข้ามทะเลแดง
อืม
อืมโมเสสเราข้ามทะเลแดง
เมื่อวานนี้น้องผมพูดเรื่องข้ามทะเลแดง
อืม หนูข้ามทะเลแดงคุณพี
ดีนะ ใช่ใช่
ต้องผ่านมันไปให้ได้
ก็ผมเป็นพยานก่อนที่น้องเนี่ย
คีโม คีโม
น้องไหน
น้องน้องน้องคนที่สองฮะไม่ใช่คุณนุฮะเอ่ออีกคนน้อง
ฉายแสง
คนต่อใช่ใช่ใช่
อืม
น้องน้องไม่ใช่คุณนุ
ไม่ใช่ฮะเอ่อพี่คุณนุอีกทีแต่ว่า
อืม
อ๋อที่คุณนุก็ถ่ายรูปมาเหรอ
ใช่ครับ
อ้าวคนนั้นเหรอ
เอ่อคนที่นั่งยืนตรงกลางอ่ะ
เออคนนั้นก็เป็นน้องเหรอ
เออคือคนที่ใช่ครับ
น้องจริงเหรอ
ใช่ครับ
เขาพี่ถามว่าคนนี้เป็นอะไรคุณนุเขาบอกว่าเป็นน้องคุณพีอือหือกวน
เขา ก็เป็นน้องผมจริง
ก็ใช่เนี่ยพี่ถามว่าคนนี้เป็นอะไรกับเขาเขาบอกเป็นน้องคุณพี
ๆเป็นน้องคุณพีใช่ครับก็เป็นน้อง
เขาไม่ยอมบอกเป็นอะไรเขาไงแล้วก็ถ่ายรูปเรียงมา
ก็เป็นพี่เขาไงก็เป็นน้องผม
อ๋อ
ค่ะจากนั้นลุงก็ คีโมฉายแสงเหรอ ฉันไม่กลัวฉันร้องเพลงเปี่ยมรักเข้าไปฉายแสงยี่สิบห้าครั้งฉันก็ร้องเพลงเปี่ยมรักเข้าปุ๊บฉันก็ร้องปั๊บจบฉายแสง
โอ้โห ฉายไปร้องไปเหรอ
อ่ะ เออเออค่ะฉายแสงคีโมใส่แร่ทำเราเนี่ยไปกับแม่เนี่ยจนเขาเอารถเข็นมา
สุดยอดเลย ตอนใส่มันก็ไม่เจ็บไม่อะไรเหรอตอนใส่อะ
เจ็บสิคะแต่ว่าหนูมันก็มี
เจ็บเหรอ
คีโมนี่มันเจ็บใช่ไหม
ความ คีโมมันก็ไม่เจ็บอ่ะ
ไม่เจ็บ
มันฉีดไม่มัน
คุณพี่ฉีด
อ่าฉีด
ใช้วิธี
เข้าไปฉีด
เฉย
ฉีด
เข้าไปแต่แสงแร่อะไรอย่างเงี้ยมันทำเออเขาเอาเราเข้าไปอยู่ในห้องแคบๆคนเดียวอย่างเงี้ยคือการรักษาของมะเร็งมันน่ากลัวนะ
ๆอ่า แสงมัน อืม
น่ากลัวฟังแล้วน่ากลัว
น่ากลัวมากเลยค่ะแล้วหนู
เจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บมันก็ต้องแบบว่าเจ็บแต่เรา
ตอนฉีดยาเจ็บใช่ไหม
อ่าหนูบอกว่ามีความอ่อนแอเกิดขึ้นที่ไหนเดชของเราก็ทวีขึ้นที่นั่นท่องคุณพี
อืม
อาจารย์เปาโล
ท่อง อ่าพุ่มใช้พระคัมภีร์
อืม
ตลอดเวลาที่พุ่มอยู่กับ
ตายน่ารักจังเลยร้านเนี้ย
นางสนมค่ะมีนางสนมเยอะ
การรักษาของพุ่มเนี่ยพุ่มคิดว่า
สนมสนม
พุ่มข้ามทะเลแดงอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
คือเราต้องเผชิญใช่ไหมเราต้องข้ามมันให้ได้
ใช่ครับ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 
หมอเนี่ยพุ่มเล่าไป
ใจสู้นะ
ให้พุ่มพูดใหม่ตอนเนี้ยพุ่มไม่กล้านะพุ่มเกรงใจอ่ะเหมือนพุ่มจะมาที่บ้านคุณพีพุ่มยัง
เหมือนกับว่ามันมีกำลังใจขึ้นมาทำได้ทุกอย่างกำลังใจมันมาทำได้
มันมาแล้วมัน
ทำได้ทุกอย่าง
อ่าแล้วแล้ว
ตอนแรกไม่มีกำลังใจไงอะไรก็ไม่เอาไม่ทำไม่อะไรตอนหลังมีกำลังใจ
อ่าแต่แต่ว่าของพระเจ้าอ่ะเหมือนกับ
อืม
พระองค์อยู่กับเราอ่าแล้วมันเป็นอะไรที่ง่ายในการที่เราจะ สื่อสารกับพระเจ้าอ่ะเราไม่หมอเรายังต้องนัดเลยแต่พระเจ้าไม่ต้องนัดเลยค่ะเราเราพูดได้เลยเดี๋ยวนั้นบอกเดี๋ยวนั้น
ได้เลย
พุ่มประกาศนะแท็กซี่ที่พุ่มนั่งไปอ่ะสองเดือนที่พุ่มมารักษาที่ได้ฟังทุกคนคุณหมอพุ่มก็พูดเพราะว่าในความตอนนั้นนะพุ่มเหมือน
เล่าให้แท็กซี่ฟังด้วย
เหมือนค่ะเหมือนเราเรามีความรู้สึกว่าเราต้องบอกเรื่องนี้กับทุกคนเพราะว่ามันเป็นทางรอดอ่ะมันยิ่งเราอยู่ใกล้กับคนป่วยมานั่งรอเป็นคิวกันเนี่ยเรา
สุดยอด
อืม
เข้าใจหมดเลยว่าเขาต้องสั่นกลัวเขาต้องมีความวิตกอ่ะคนเราอ่ะชีวิตมันจะตายอ่ะคนเราไม่เกินความตายหรอกนะเพราะว่ามนุษย์เราเกิดขึ้นมา
อืม อืม อืม
อืม
ค่ะ
เป็นครั้งที่สองอ่ะ
อืม
อยู่ตอนนี้เป็น
แต่วันเนี้ย
รักษาแล้วก็รักษาอยู่
นั่นเป็นนั่นเป็นครั้งแรก
อ่าแต่ว่า
ที่กระจายไปแล้ว
ไม่ไม่กังวลนะคะแต่ความกังวลของปุ้มเนี่ยมันหายไป
กระจายหมดแล้วนะตอนนี้
ก็คือวันเนี้ย ปุ้มขอบคุณที่ปุ้มฟังคุณพีนี่แหละว่าตอนแรกอ่าคุณพีบอกว่าสุขร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันอยู่บนสวรรค์นู่นตอนแรกเราก็เราก็เผชิญนะเราก็รู้แต่พอฟังเนี่ยมันเหมือนปลดล็อกอ่ะคือเออใช่เว้ยเราก็ยังต้องแบบมีชีวิตอยู่แต่เราเรารู้สึกว่าเรามีความหวังเพราะไปหาพระเจ้าเนี่ย ตายเราไปสวรรค์นิรันดร์กาล
อืม
แล้วลูกเราเนี่ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราไปเจอกันอีก
อืม
มันก็แค่ประตูอะ
อืมใช่
ความตายมันคือแค่ประตูไปสู่อีกมิตินึง
ใช่ครับ
เงี้ยกล้าขึ้นหายกลัว
อืม
แล้วก็การรักษาเนี่ยมันน่ากลัวนะแต่ว่าปุ้มผ่านอะ
ฟังแล้วก็น่ากลัว
ฉายแสงนี่เอาไปสิคุณก็ถอดเสื้อผ้านอนขึ้นแท่นไปอย่างเงี้ยแล้วก็แสงก็ลงมาเนี่ยเมนเราที่มีมันก็หายไปเลยอย่างเงี้ยไหม้ไปหมดเลยไหม้ไปหมดเลย
เนื้อไหม้เลยเหรอ
ไหม้หมดเลยค่ะ
อ๋อ
ดำไปหมดเลยทุกวันนี้ปุ้มต้องใส่รองเท้าแบบที่มันเหมือนกับเราหดอ่ะเหมือนเนี่ยปุ้มอยู่ในร่างกายที่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่วันนี้ปุ้มมีหัวใจที่ปุ้มมีความรู้สึกว่ามันฮึกเหิมนะถ้าปุ้มพูดเรื่องพระเจ้าแล้วปุ้มมีแรงขึ้นทันทีเลย
แต่หน้าตาคุณสดใสนะ หน้าตาคุณสดใสไม่ไม่เป็นไม่เป็นคนป่วยหน้าตาไม่เป็นคนป่วย
ค่ะเพราะว่า แล้วแล้วมันอัศจรรย์ตรงที่
ฮะ
ในโบสถ์นี่มีคนป่วยแบบคุณปุ้มแบบพรนี่ก็เคยเป็นมะเร็งถูกไหมนอนไม่ได้กระดูกสันหลังเอียง
ว่า เออปุ้มก็ค่ะเคยเคยฟังของเขา
งอ ครับแต่ไปเห็นก็หน้าตาสดใสฮะ
อืม
อืม
แล้วก็
ดูสดใส
มันมีความรู้สึกว่าพระองค์อ่ะมีชีวิตอ่ะมีมีแบบเขาว่า
<laughs>
ปุ้มนอนฝันคืนแรกวันนั้นน่ะคุณที
เอาทิ้งได้ลูกเอาไปทิ้งอ่ะมีถังขยะนะ
มีควันขาวๆอย่างเงี้ยเฮ้ย เราไม่ได้เพ้อเจ้อนะเราไม่ได้แบบจินตนาการหรืออะไรเรามีความรู้สึกว่า แล้วเราตื่นขึ้นมาเรามีความสุขอ่ะมันเหมือนตอนที่เราโดนมอร์ฟีนเลย
อืม
อ่า <laughs> คือรู้ มันมีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ
อืม
ของพระเจ้าเนี่ยปุ้มอยากจะบอกว่า
อุ้ยแต่มอร์ฟีนนี่มันดีมากเลยนะ
มันเป็นสันติสุข
มอร์ฟีนนี่สุดยอดเลยนะเวลาผ่าตัดอะแล้วหมอฉีดมอร์ฟีนอะ
อ่า ใช่อืม
มันจืดหายแวบหลับปุ๊บเลยนะ
มันมีความสุขใช่แต่ว่าเราปวดมันก็ปวดขึ้นไปอีก
พอชักเข็มไม่ทันชักเข็มนี่หลับเลยนะ
ค่ะ
มอร์ฟีนนี่สุดยอด
อ่านั่นแหละความรู้สึกที่ปุ้มได้เจอพระเจ้าปุ้มจะบอกว่าถ้าใครเคยโดนมอร์ฟีนอ่ะ
ขอขอใหม่เลยขอใหม่เลย พอปวดปั๊บหมอขอขอใหม่เลย
ค่ะถ้าใครโดนมอร์ฟีนปุ้มจะรู้ว่า
มอร์ฟีนนี่สุดยอดสุดยอด
ความรู้สึกที่ปุ้มมีความสุขกับพระเจ้าเวลาที่แบบวันนั้นก่อนที่จะเข้ามารักษาน่ะและเป็นความอัศจรรย์ที่ว่าปุ้มเพียงแค่ขอให้ได้พบหมอ
อืม แล้วตกลงนี่ทำไปกี่ครั้งแล้วอะไอ้ฉายป้าป้าบเนี่ย
ในร่างกายปุ้มใช่ไหม ฉายแสงยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าครั้ง
แร่แร่อีกสี่
เป็นลม
คีโมสิบแปดตัดลำไส้จี้ตับตัด
ตอนนี้ลำไส้ก็เหลือน้อยๆแล้วเหรอ
ไส้ติ่ง ค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยค่ะนี่แหละปุ้มไม่ได้ว่าปุ้มยกประโยชน์ให้พระเจ้านะคะไม่ได้มาบอกปุ้มไม่ได้พูดให้ทุกคนดราม่า
แต่ก็สดใสดูดูสดใสแข็งแรงมาก
ปุ้มรู้ว่าพระเจ้าของปุ้มเนี่ยคือยิ่งใหญ่แล้วก็มีจริง เนี่ยทำให้ปุ้มมีชีวิตอยู่อย่างวันเนี้ย
จากวันรักษาจนวันนี้กี่วันละกี่เดือนละ
ก็ หลายปีแล้วนะคะหลายปี
ตั้งแต่วันแรกตั้งแต่วันแรกที่เป็นมะเร็งอ่ะ
เป็นมะเร็งครั้งแรกสิบละแล้วก็มาเว้นเว้นเว้นช่วงนี้เป็นครั้งที่สองมา
สิบปี
ครั้งที่ไม่แล้วเจอพระเจ้านี่ครั้งที่สองใช่ไหม
ได้สามปีแล้ว ครั้งแรก
อ๋อครั้งแรกเหรอ
แต่ปุ้มจะบอกว่าการเจอของเราเนี่ยพอเราหายแล้วเนี่ยมนุษย์เราเนี่ย
เออ
ก็ยังแบบเหมือนลืมอะเหมือนแบบว่าเฮ้ยยังมาใช้ชีวิตห้าเนี่ยครั้งเนี้ยที่ปุ้มมาเก็ต
ฮึกเหิมฮึกเหิม ฮึกเหิมขึ้นมาฮึกเหิมขึ้นมาอืม
ใช่ครั้งนี้แหละที่ปุ้มมีความรู้สึกว่า
ไม่ปฏิบัติตนให้ถูกต้องอะไรสักอย่างหนึ่ง
เออใช่บางทีพระเจ้าก็ให้ปัญญาเรานะกับการรักษาตัวเองทางด้านร่างกายแต่จิตใจอ่ะพระเจ้าก็
เออ แต่อาจจะว่าเออ อาจจะว่าไม่ค่อยดูแลเท่าที่มันควรจะเป็น
ปุ้มก็ปล่อยมันแต่ทุกวันนี้ปุ้ม ไม่ปล่อยด้วยซ้ำหนักกว่าเดิมอีกคือปุ้มมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่กลัวตายแล้วแล้วบางทีบางอย่างเราทำไปเนี่ยชีวิตมันก็ไม่ได้น่าอยู่มากสำหรับปุ้มนะเพราะว่าปุ้มไม่ได้
เออ เออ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 
คือไม่ใช่มีปัญหาแค่เรื่องร่างกายสุขภาพปุ้มยังมีน้องที่ติดยาบ้าขับรถชนแม่ปุ้มขาหัก
คน
เฮ้ย
น้องขับรถชนแม่
ใช่น้องชายปุ้มอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยตอนเนี้ยแล้วปุ้มเนี่ย
เวลาเขาติดยาแล้วมันนะลำบากนะ
ใช่แล้วปุ้มเนี่ยมีความรู้สึกว่า เออวันเนี้ยเราก็พยายามที่จะให้ลูกของเราเนี่ยเหมือนวันนี้ปุ้มจะให้เขามาเพื่อจะแบบว่า เราจะให้เขาเชื่อพระเจ้าเขาจะได้มีชีวิตอยู่ได้ด้วยด้วยตรงนี้เป็นหลักเชื่อค่ะคุณพีแต่บางทีเขาก็ไม่ได้เหมือนเราไงเขาก็เหมือนแบบ
เขาก็เชื่ออยู่แล้วไม่ใช่เหรอฮะ ฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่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 สม่ำเสมอมันไม่สม่ำเสมอ
อ่า พระเจ้ามันเป็นเรื่องการเผชิญมันต้องชนกับปัญหา
อืม
ครับครับครับ
เหตุการณ์แล้วเราก็
ว่าไงครับ
ใช้พระใช้พระใช้พระคำของพระเจ้ามาปลอบใจเรา ค่ะแล้วก็วันนี้ปุ้มมีความรู้สึกว่า
เดี๋ยวอย่างนี้อย่างนี้ไว้ก่อนได้ไหมไว้ไว้ไว้พรุ่งนี้ผมยังยังยุ่งยุ่งยุ่งอยู่เนาะ
เอ่ออยากอยากพูดเนี่ยคนนี้ปุ้มประกาศเขา เนี่ยให้เขาพูด ปุ้มไปตัดผมปุ้มไปเรียนตัดผม
ได้
อ๋อนี่
ที่
ได้พรุ่ง
ช่างตัดผม
สวนลุม
นี้เลยพรุ่งนี้พรุ่งนี้
ใช่เป็นช่างแต่งหน้าก็ตัดผม
หน้าตาเขาเป็นช่าง นี่เขาหน้าตาเขาเป็นช่างตัดผมมาก
ใช่เขาเป็นตอนตัดผม
หน้าตาเขาคือช่างตัดผมเลยอ่ะ
ตั้งแต่ผม
ใช่ไหม
เออ
อ่า
เลย
ใช่หน้าตาเป็นช่างตัดผมเลยอ่ะ
แล้วพอเขาได้ฟังเรื่องพระเจ้าอ่ะเนี่ย
รอน
สรุป
ที่ผมก็เพิ่งเจอคุณปุ้มมา
สรุปของปุ้มก็คือว่าเนี่ยไหม
ไม่ต้องบอกเดินมานี่คือช่างตัดผมเลยอ่ะเออหน้าตา
อืมถ้าพระเจ้าจะเรียกเขาเพราะปุ้มก็พูดไปแล้วก็ไม่ได้ไปเล้าหรือหรือบอกว่าเธอต้องไปอย่างนั้นสิอย่างนี้เขาก็ไปหาโบสถ์เองเขาก็ไปเชื่อ
เป็นช่างตัดผม โอ้ เออ
เขาเขาก็เองก็คุณเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยมาช่วยเติมเต็มชีวิตของแบบบางคน
เออ
มันมันเหมือนเราขาดเนาะเราเนาะเราเป็นพวกนะมี พระเจ้าเข้าใจเราเนาะอืมเหมือนบางทีเราก็ต่างเนี่ย คือ
ไปหาความหมายของ
เขาก็พ่อแม่บ้านเขาแยกทางเขาก็มีปมในใจเขาไม่มีความสุขแต่พอมาพระเจ้าเหมือนเขามาเติมเต็มอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
แล้ววันนี้ที่ปุ้มรู้สึกว่าปุ้มเป็นปกติอย่างนี้ได้เนี่ย
แต่คุณรู้สึกธรรมดามากเลยคุณเป็นท่าทางคนธรรมดามากไม่ได้เป็นคนป่วยอะไรเลย
ปุ้มใจมันเหมือนกับว่าเราไม่วิตกแล้วเรานอนหลับได้ด้วย
หน้าตาก็สดใส
อ่าประกอบคุณนอนไม่หลับ
ท่าทางกระฉับกระเฉงไม่มี
พอเรามีพระเจ้าเนี่ย
ไม่มีอะไรเออดีจังเลย
ปุ้มมอบนะมอบไว้กับพระองค์เหมือนในพระธรรม
เออมันเหมือนกับวางไว้อะเอาเอาเอาวางไว้เนี่ยวางไว้เนี่ยอืม
อิ พระธรรมสดุดี สดุดีค่ะในนั้นบอกว่า
อืมดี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 มากดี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 มาก
จงมอบภาระของท่านไว้กับพระเจ้านะพระองค์จะ ค้ำจุนท่านไม่ทำให้คนชอบธรรมคลอนแคลนเพราะปุ้มจะใช้พระคำของพระเจ้าขึ้นมาในหัวใจเรา
สุดยอดเลย
เราพยายามจะกินมันไม่ไม่ได้กินอาหารทางร่างกายอย่างเดียวต้องจิตวิญญาณเราต้องได้ด้วยแล้วก็มันเกิดความเข้าใจปุ้มมีความรู้สึกว่าในทางพระเจ้าเนี่ยเป็นอะไรที่ปุ้มตามหาเพราะเมื่อก่อนปุ้มเป็นเด็กหรือว่าแม่ปุ้มเป็นพุทธจ๋าเลยคือเขาชอบบังคับเราให้ไปทำบุญไปใส่บาตรไปอะไรอย่างเงี้ยนั่นมันนั่นเราถูกบังคับแต่อันเนี้ยปุ้มพบมันเองโดยที่ว่า มันเป็นเสื้อที่ใส่พอดีอ่ะอ่าเหมือนกับเราไม่ไม่ขับ
อืม เออเปรียบเทียบดีนะ
ไม่คับไม่
เออเออมันมันมันเจอพอดีเจอแล้วมันพอดี
อะไรไป อืม ใช่แล้วปุ้มก็เคยได้ยินอาจารย์ท่านหนึ่งบอกปุ้มว่าคนที่มาเชื่อพระเจ้าเนี่ยมีสองประเภท
อืม
พวกมีปัญหากับพวกแสวงหาปุ้มเนี่ยต้องอยู่ในพวกปัญหาแน่นอนเพราะมาจากโรคภัยไข้เจ็บ
เออ เออ อืมอืม
นะ มี ปัญหาครอบครัวอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วก็อีกพวกหนึ่งคือแสวงหาที่อยากจะมีสันติสุขอะไรแบบเนี้ยอาจจะเป็นอย่างพวกคุณพีเนี่ยปุ้มพบแล้วอาจจะเป็นคุณพีแสวงหา
ผมก็มีปัญหาเหมือนกันผมก็มีปัญหาไม่แสวงหา
ต่างคนต่างมีปัญหาของตัวเอง
เออทุกคนก็มีปัญหา
อืม แต่ว่ารู้สึกว่าทางพระเจ้า มันไม่ปุ้มเคยถูกทางครอบครัวของแม่แม่เป็นคนจีนนะเขาไหว้ไหว้ศาสตร์จีนอะไรจริงๆเขาบอกว่าไปทรยศบรรพบุรุษแล้วเราเป็นคนไทยเราต้องกลับมา
อุ้ยมันพวกเดียว พวกเดียวกับพี่พี่ยกเลิกการไหว้เจ้าพี่เป็นคนยกเลิกการไหว้เจ้า
เราเราต้องกลับเอาเขามาชวนให้แม่กลับเขาบอกว่าเราเนี่ยไปทางนี้มันผิดแต่ไม่ใช่เลยค่ะปุ้มเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ย
ของบ้านพี่ พี่ปฏิวัติปฏิวัติการไหว้เจ้า
เป็นของคนทั้งโลกอ่ะคือพระเจ้าสร้างโลกปุ้มเชื่อแล้วพระเจ้าสร้างโลกพระเจ้าสร้างมนุษย์เป็นพี่น้องกันทั่วโลก
อืม
ต้องต้องใช่เลยแล้วเรามีพระเจ้าเนี่ยเรา
อืม อืมอืม
พระเจ้าเปลี่ยนจิตใจอ่ะเนี่ยปุ้มพูดพูดให้คุณพีฟังแล้วหมอเนี่ยผ่าเนื้องอกปุ้มได้แต่พระเจ้าเนี่ยผ่าความโกรธเกลียดเครียดแค้นหรือความวิตกกังวลปุ้มออกไปได้
อืม
ใช่ มันง่ายมากด้วยไม่ต้องไป ปุ้มเคยไปบวชชีปุ้มเมื่อยขานั่งพับเพียบอะไรเนี่ย
ได้ โคตรทรมานเลย
อืม
ไปถือศีลนะโคตรทรมานพี่พี่ไปถือ
เคยบวชชีเหรอ
พี่ไม่ได้บวชชีไปเขาเรียกเขาเรียกอะไรไป เขาเรียกไปจำศีลเหรอ
หาเจอยัง
ไปจำศีลเหรอไป
ไปเข้าศีล
บวชบวชอะไรนะบวชชีพราหมณ์อ่ะ
อ่าพี่พาไปเข้าศีล
ก็พอถึงเวลาบริษัทบังคับบ้างอะไรบังคับบ้าง
ไปหาโทรศัพท์
อืม
แต่ว่าไปทีไรทรมานทุก
เจอแล้ว
อืม
ครั้ง คือแบบทำไมทรมานอย่างนี้
ปุ้มเลยว่าพระเจ้ามายกบาปยกเวรยกกรรมให้ปุ้ม
แล้วก็นอน นอนกระดานอ่ะนอนกระดานอ่ะอืมทรมาน
แต่ว่าเราเชื่อแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะ
เราไม่ได้บุญกลับมาเลยทุกครั้ง
เรียกว่า ค่ะมันยังเราต้องเผชิญเราต้องอยู่กับโลกใบนี้พระเจ้าก็ให้เราอยู่แบบว่าไม่ใช่บอกอุ้ยฉันสบายแล้วความรอดมันนอนหนุนหัวฉันมอบให้พระเจ้าทุกเราต้องทำหน้าที่ของเราที่มนุษย์ควรพึงทำที่เหลือพระเจ้าทำเราทำมันไม่ได้หมดหรอก เราทำมันไม่ได้หรอก
ก็มีของกินอย่างอื่นอีกนะ
แม้กระทั่งวันนี้ปุ้มผ่านเรื่องความตายเนี่ยมันที่สุดของมนุษย์แล้วล่ะ
มีอะไรมีอะไรอีกนะคะมีของกินอะไรอีกนะคะ
ปุ้มห่วงลูกสาวปุ้ม
เอานี่คุณ
ความตายนั้นมันที่สุดของมนุษย์นะปุ้มคิดว่าแต่ว่าพระเจ้าก็ให้เราทำในส่วนเรา
ชวนชวนแขกไปชวนน้องไปทานแกะไก่นะ
ที่เหลือพระเจ้าทำเราทำไม่ได้หรอก
คุณพีพาทุกคนไปทานไก่
ได้อยากไปทานไก่
เออเขามีไก่ทานนะ
แล้วพูดจะไป ตายแล้วพูดจะไปสวรรค์ คิดว่าต้องได้ไปสวรรค์แล้วก็เรามาฝึกคุณพีนี่แหละเป็นคน